สวัสดีค่ะทีมงานเกม9 หยินนะคะ วันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ที่ 5 นะคะ ก็คือมีชื่อว่า Kirin หรือว่ากิเลนอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบว่าลังเลว่าหุ้ย อยากจะไปเล่นดีไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้โปรโมชั่นและกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์ที่ 5 หรือว่า Kirin เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูกันก่อนสำหรับ Starter Pack นะคะ หรือว่าที่หลายๆคนอาจจะคุ้นชินกันดีกับแพ็คสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ หรือว่าผู้เริ่มใหม่นะคะ ภายในแพ็คนะคะจะต้องบอกก่อนว่าตัวแพ็คเนี่ยจะจัดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือตั้งแต่ถ้าคลิปนี้ถูกปล่อยไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถซื้อได้นะคะ ในราคา 200 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถซื้อได้ที่ QB Mall ของเรานั่นเองนะคะ ภายในแพ็คนะคะจะประกอบไปด้วยไอเทมต่างๆนะคะที่ช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้อย่างง่ายดายนะคะแล้วก็ไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัวหิมะเทียนซานนะคะ หรือว่ายาเปลี่ยนเอ็นภาษาต้องบอกก่อนว่าไอยา2ตัวนี้เป็นอะไรที่ต้องใช้ควบคู่กันไปนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะว่าเกมของเราไม่มีการเก็บเลเวลใช่ไหมคะ แต่ว่าจะมีการเป็นฝึกฝนวิชานะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องบอกเลยว่า Starter Pack เนี่ยสำหรับใครนะคะที่สนใจในเกมของเราเนี่ยไม่ควรพลาดนะคะ รวมไปถึงนกหวีดม้าเงาเพลิงนะคะระยะเวลา 30 วัน ไอเทมต่างๆนะคะน้ำทิพย์ขี่พายุ 14 วันนะคะ อันนี้นะคะสำหรับทีมงานเนี่ย แนะนำว่าให้กดใช้ไอเทมใดไอเทมหนึ่งก่อนนะคะ ระหว่างนกหวีดกับน้ำทิพย์เนี่ย เพราะว่าสำหรับไอเทม2ตัวนี้จะมีการใช้งานที่คล้ายคลึงกันนะคะ นั่นคือการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็แบบว่าเรา เรียกได้ว่าสต็อกเอาไว้ดีกว่าละกันนะคะ เผื่อไว้ใช้ในยามจำเป็นใช่ไหม รวมไปถึงไอเทมอื่นๆนะคะ กล่อง5แฝงนะคะ ด้านในก็มี5มวลปราบมาร บาทสะสมค่าชีวานะคะ ยาเปิดก้าวทวาร ป้ายวีรบุรุษ ยาสมหวัง คำสั่งเดินธุดงค์ทหารไปเสียเซิง และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ว่าชาวยุทธของเราต้องมีนะคะ นั่นก็คือชุดจือเซียวนะคะ เป็นชุดแฟชั่นเต็มตัว คำว่าชุดแฟชั่นเต็มตัวคืออะไร คือต้องบอกก่อนว่าแฟชั่นเกมเราเนี่ยจะมีการแยกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัว ส่วนเสื้อนะคะ แต่โดยส่วนมากแล้วมันก็จะมาคู่กันนะ มันจะไม่มีการแบบว่าเฮ้ยทีมงานเอาเสื้อมาขายแล้วเอาหัวแยกขายหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ คือมันจะเป็นแบบว่าเราสามารถเอาส่วนหัวเนี่ยไป แมทกับเสื้อชุดอื่นได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าในรายกรณีของชุดจือเซียวเนี่ยมันจะเป็นชุดแฟชั่นเต็มตัวพูดง่ายๆก็คือใส่ชุดเข้าไปปุ๊บมันจะมาทั้งหัวทั้งเสื้อเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะคะ แล้วก็ทีมงานจะพาไปดูนกหวีดม้าเงาเพลิงด้วยเนาะ ทาดา อันนี้ก็คือชุดที่ว่านะคะ อย่างที่เห็น พอเรากดใส่ชุดเข้าไปแล้วเนี่ย ตอนเนี่ยทีมงานใส่หัวกระต่ายอยู่ใช่ไหม แต่ว่ามันจะไม่เป็นหัวกระต่ายนะคะ มันจะเป็นหัวของชุดเลยนะคะ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูผู้ชายวันนี้เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าพอ Kirin มาเสร็จปุ๊บ คือทุกอย่างเยอะแยะมากนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับชุดผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเราต้องขอขอบคุณระบบการรีวิวเพศตรงข้ามนะคะ ทำให้เราสามารถรีวิวชุดของเพศตรงข้ามได้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดผู้ชายนะคะ เป็นสีม่วง ทาดา โอเค จบไปอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อมานะคะ เป็นนกหวีดม้า ม้าเงาเพลิงนะคะ ชาดา อันนี้ก็จะเป็นม้าที่ว่านะคะ ก็เป็นตัวสีแดง สามารถเร่งความเร็วได้ พูดง่ายๆก็คือผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเดินทางในยุทธภพได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วน้ำทิพย์ขี่พายุล่ะ คือต้องบอกก่อนว่าน้ำทิพย์ขี่พายุกับม้าเนี่ยมันจะมีการใช้งานที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นถ้าม้าเนี่ยเราโดนโจมตีนะคะ เราก็จะยังอยู่บนม้า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำทิพย์ขี่พายุเนี่ยเราโดนโจมตีจากผู้เล่นอื่น หรือว่าจาก monster เนี่ยตัวน้ำทิพย์เนี่ยมันจะหยุดใช้งานนะคะ แต่ว่าสำหรับทีมงานนะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่ทีมงานจะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะคะ ให้มันหมดไปเป็นอย่างๆ เข้าใจใช่ปะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโปรโมชั่นต่อไปกันเลยดีกว่า งำ เยอะมากนะคะ เยอะมาก โปรโมชั่นต่อมานะคะ นั่นก็คือแพ็กเกจ VIP นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเกมของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครได้เป็น VIP เนี่ย เรียกได้ว่ามีแต้มต่อนะคะ แพ็กเกจ VIP S5 Special นะคะ จะจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 14 พฤศจิกายนนะคะ พูดง่ายๆก็คือจำนวน 7 วันนั่นเอง ทีมงานต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าการซื้อไอเทมอย่างเช่น หน้าเว็บไซต์อาจจะบอกว่าหมดระยะเวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีนะคะ แต่ว่าทีมงานเนี่ยอยากจะให้เผื่อระบบ delay เอาไว้หน่อยนะคะ เพราะฉะนั้น 5 ทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นเวลาที่แบบคุณค่าที่คุณคู่ควรลดด่วนเที่ยวสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับ Special VIP ของเรานะคะ จัดจำหน่ายในราคา 400 บาท จะได้รับ VIP 30 วันไปเลยนะคะ พร้อมกับไอเทมยกเซตนะคะ ยกเซตไหนมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าจะได้เป็น VIP 30 วันแล้วนะคะ ก็จะได้รับไอเทมต่างๆที่ผู้เล่นสามารถใช้สอยในเกมได้ยิ่งช่วงแรกๆเนี่ยยิ่งต้องใช้อย่างยิ่งยวดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัวหิมะเทียนซานนะคะ ยาเปลี่ยนเอ็มผสาน ป้ายท้าดวลนะคะ ตำราฝึก 4 วันนะคะ กระบี่ยันอย่างบริสุทธิ์ ตัวผู้เชี่ยวชาญ กล่องผ้าดิ้นนะคะ ภายในก็จะบรรจุผงหยกดำนะคะ ซึ่งไอ้ผงตัวเนี้ยผู้เล่นเนี่ยจะต้องได้ใช้ในอนาคตแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะแฟชั่น อันนี้ขาดไม่ได้จริงๆนะคะ จะต้องมีทุกแพ็กเกจ คนแบบคือไม่มีแฟชั่นมันไม่มีแรงเดินเข้าใจใช่ปะ แฟชั่นนะคะ ชุดเซ็ตรุ้งดาราพายนะคะ จะต้องบอกก่อนว่าชุดเซ็ตเนี้ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันในเกมแล้วกันเนาะ ปิดเว็บ คือ ที่จะบอกว่าต้องเข้ามาดูกันในเกม เพราะว่าตัวผู้หญิงสวยมาก สวยแบบตะโกน <laughs> ชุดเซ็ตลุงดาราพายนะคะ จะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นชุดแฟชั่นที่โปรดปรานของทีมงานชุดหนึ่งเลยนะคะ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นชุดที่ชอบที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ตัวชุดก็จะ มี skill แต่ว่า skill อันนี้มันจะต้องใช้กับผู้เล่นท่านอื่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูชุดผู้ชายกันสักนิดนึงนะคะ ว่าหน้าตาเป็นเยี่ยงไรนะคะ นี่ รีวิวเพศตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นโทนสีเดียวกันนะคะ แดง แดงขาวนะคะ มี skill ที่เหมือนกันเนาะ แรกเจอนะคะ ทีนี้ทีมงานได้พูดเอาไว้ใช่ไหมคะว่าชุดนี้นะคะจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือชุดนี้สามารถใส่กับตัวละครเด็กได้ด้วย พูดง่ายๆก็คือซื้อ1ได้ถึง2 หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยตัวละครเด็กคืออะไรเหรอทีมงานอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวละครร่างเล็กของเรานะคะ เดี๋ยวทีมงานจะพาไปดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นตัวละครเด็กนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าชุดรุ้งดาราพายนะคะ สามารถใช้กับตัวเด็กได้ กรี๊ดออกมาค่ะ กรี๊ด <laughs> ตัวละครเด็กน่ารักมากนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเซิร์ฟเวอร์ 5 ของเราเนี่ยน่าจะยังไม่มีน้ำยานะคะ ที่สามารถใช้เปลี่ยนตัวละครธรรมดาให้กลายเป็นร่างเด็กนะคะ แต่ว่าสำหรับชุดรุ้งดาราพายเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ในบันทึกของเราได้นะคะ วันไหนที่ไอเทมตัวนี้เริ่มแพร่หลายผู้เล่นก็สามารถเอามาซดให้กลายเป็นเด็กนะคะ แล้วก็ใส่ชุดนี้เดินร่อนในยุทธภพได้เลยนะคะ ทีมงาน love มากนะ <laughs> love จริงๆนะคะสำหรับชุดเด็ก เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่ ชอบความน่ารักสดใสของตัวละครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครชายหรือตัวละครหญิงนะคะ ชุดรุ้งดาราพายเนี่ยไม่ควรพลาดกันเลยเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของโปรโมชั่นอื่นกันอย่างรวดเร็วนะคะ โปรโมชั่นต่อไปนะคะ ชึบ ซื้อทองเรท 1,000 บาทนะคะ หรือว่า 200 ทองนะคะ รับฟรีทันทีชุดสัตว์ตามที่เลือกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7-14 พฤศจิกายนนะคะ พูดง่ายๆก็คือจะเป็น แพ็กเกจสารพัดสัตว์ของเรานะ <laughs> สำหรับชุดที่มีให้เลือกนะคะ นั่นก็คือชุดเสือนะคะ yes Tiger Go โอเค ชุดเสือนะคะ ชุดแพนด้านะคะ แล้วก็ชุดน้องกระตุยนะคะ ชุดกระตุยหิมะ พูดง่ายๆคือสำหรับการสะสม เป็นการซื้อทองนะคะจำนวน 200 โกในราคา 1,000 บาท ผู้เล่นเนี่ยก็จะได้รับทองด้วย แล้วก็จะได้รับชุดไปด้วยเลยนะคะ นี่ 1,000 บาทได้ชุดเสือ 1,000 บาทได้ชุดแพนด้านะคะ หรือว่า 1,000 บาทจะได้ชุดกระตุยนะคะ เรามาเริ่มจากการรีวิวชุดกระต่ายแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดกระต่ายของตัวละครชายนะคะ ทั้งเสื้อทั้งหัวนะคะนี่ ใส่เสื้อเสร็จแล้วก็ใส่หัวด้วยเนาะ เดี๋ยวสำหรับใครที่สงสัยว่าอ้าวแล้วส่วนหัวเดี๋ยวเราจะหาได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปแล้วกัน เดี๋ยวนี้ทีมงานขออนุญาตรีวิวภาพรวมก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดกระต่ายนะคะ ก็เป็นชุดกระต่ายผู้หญิง นี่ ใส่หมวกด้วย น่ารักนะคะ ทีมงานเชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยน่าจะเลือกชุดกระต่ายกันเยอะเนาะ เพราะว่าแบบว่ามัน ดูดิ ใครจะอดใจไหวนะคะ ชุดต่อมานะคะ ก็จะเป็นชุดแพนด้านะคะ ชุดแพนด้าตะดาว มาในธีมขาวดำ เดี๋ยวเราดูตัวละครผู้ชายนะคะ อุ้ยตัวละครผู้ชายน่ารัก <laughs> ดูแบบมีความแบบแก่นๆนิดนึงนะคะ เหมือนใส่ชุดนอนเดินออกจากบ้านนะ ชุดผู้ชายน่ารักดีนะคะ เฮ้ยทีมงานเชียร์นะ ใครเล่นตัวละครชายชุดแพนด้าน่ารักเชียว ชุดสุดท้ายนะคะ ชุดพี่เสือนะคะ หัวเสือนี่ ก็จะมีความเป็นตุ้งแช่นิดนึงนะคะ แบบที่เขาจะใช้เชิดกันช่วงมกราคมนะคะ เดี๋ยวเราดูตัวละครผู้หญิงกัน ต้องบอกกันนะคะว่าชุดพี่เสือเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เดี๋ยวทีมงานจะพาไปดูท้ายคลิปแล้วกันเนาะว่าเราสามารถทำกรรมวิธีนี้ได้ที่ไหน อันนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าหน้าตาชุดเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุด สารพัดสัตว์นะคะที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอะโปรโมชั่นที่ 3 ของเราในคลิปนี้นะคะ ก็คือซื้อทองเรท 1,000 บาท 200 ทองนะคะ นอกจากจะได้รับทองไปแล้วนะคะ ยังสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าผู้เล่นเนี่ยอยากเป็นสัตว์ตัวไหน <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหม ว่าผู้เล่นนะคะอยากคอสเพย์ใช้คำนี้ดีกว่าคอสเพย์เป็นน้องตัวไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสือนะคะ หรือว่าแพนด้าหรือว่ากระต่ายนะคะ ในราคาเท่ากัน 1,000 บาทได้รับไปเลยนะคะ 1 ชุด ตึงๆ โอ้ยอันนี้คุ้มอ่ะ ชุดน่ารักนะคะ ชุดน่ารักใส่เดินในยุทธภพ โอเค มาถึงโปรโมชั่นสุดท้ายของเรานะคะ โปรโมชั่นต้อนรับเซิร์ฟ5หรือว่า Kirin ทาดา วิชามอวายุเทพนะคะ จัดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 17 พฤศจิกายนนะคะสำหรับโปรโมชั่นในคลิปนี้ของเราอันนี้จะเป็นไอเทมมอที่ขายยาวนานกว่านะคะ ต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันจะ 7 ถึง 14 ใช่ไหมแต่วันนี้อาจจะเป็น 7 ถึง 17 นะคะ ในราคา 400 บาทนะคะ วายุเทพ เป็น skill กริดนะคะ skill กริดนี่ กริดถ้าเกิดว่าให้ทีมงานนิยามก็คือดาบสั้นเนาะจะเป็นจะใช้คำว่าดาบสั้นเลยให้ใช้คำว่ามีดดีกว่า <laughs> ก็จะได้รับเป็นวิชามอนะคะ วายุเทพพร้อมกับสุราเปลี่ยนสายนะคะ สุราเพลิง สำหรับ skill กริด นี่ 2 4 6 8 จะมีทั้งหมด 8 skill นะคะ จะเป็นกริดแบบนี้ แหมแต่ว่าเป็น skill grid มาแต่ไม่มีแฟชั่น grid มาเลยนี่มันทำร้ายจิตใจกันมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เบื่อวิชาพื้นฐานที่ระบบหรือว่าสำนักให้มาสามารถเข้ามาร่วมวิชามอกับเราได้นะคะก็สามารถซื้อ skill วายุเทพเซตวายุเทพนะคะได้ในราคา 400 บาทนะ QB Mall ของเราเลยนะคะ เรียกได้ว่าภูมิใจนำเสนอ <laughs> ภูมิใจนำเสนอกันเลยทีเดียวเชียว โอเค เดี๋ยวทีมงานจะพาไปดูนะคะว่าการรับหมวก การรับชุดเด็ก หรือว่าการเปลี่ยนสีแฟชั่นเนี่ยสามารถทำได้ที่ไหนไหนๆอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของเราใช่ไหมคะ เผื่อใครที่แบบว่า starter มาก็ Kirin เลยจะได้พอทราบกันเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะไปที่เมืองหลักกัน ทีมงานจะถนัดซูโจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ซูโจกันเนาะ พอมาที่เมืองหลักแล้วนะคะ ให้ผู้เล่นเนี่ยทำการดูสัญลักษณ์บนแผนที่นะคะให้หาสัญลักษณ์รูปกรรไกรแบบนี้ ช่างตัดเสื้อลึกลับซับซ้อนนะคะ ซึ่ง NPC ตัวนี้จะเป็น NPC ที่เกี่ยวข้องกับชุดแฟชั่นของเรานะคะ เดี๋ยวเราวาร์ปไปกันเลยเนาะ สำหรับ NPC ตัวนี้นะคะ ก็คือเราสามารถต้องการรับรางวัลทิวทัศน์ การรับรางวัลทิวทัศน์เนี่ยอย่างที่ทีมงานบอกไปว่าการรับชุดเด็กมาสามารถกดได้ที่ตรงนี้นะคะ มันก็จะแบบว่าส่งเข้าเมลมา อันนี้คือทีมงานรับไปแล้วนี่ไงชุดรุ้งดาราพายเล็กก็จะมีชุดเด็กนะคะ ส่งเข้าเมลมา เราก็ทำการกดรับแบบนี้ นี่เราก็จะได้ชุดเด็กมา เรียนเก็บสะสมไว้ได้นะคะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไอเทมมาเมื่อไหร่นะคะ เราได้ใส่เดินทั่วยุทธภพแน่นอนให้เพื่อนๆอิจฉาเล่นนะคะ แล้วก็สำหรับชุดเสือใช่ไหมคะ ที่ทีมงานบอกว่ามันเปลี่ยนสีได้นะคะ ให้ผู้เล่นกดลงมาตรงนี้ นี่ ก็จะมีรวบรวมชุดที่สามารถแบบ เปลี่ยนสีได้อย่างชุดหัวเสืออย่างเงี้ย ตอนแรกมันเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ เราก็สามารถแบบเปลี่ยนเป็นสีดำได้ เปลี่ยนเป็นสีขาวได้ เป็นไง เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้ เสือเขียว สีแดงเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ แต่ว่า การที่เราจะเปลี่ยนสีได้เนี่ย เราจะต้องใช้คู่กับไอเทมยาย้อมสีนะคะ ซึ่งจะมีขายในไอเทมมอลเช่นเดียวกันนะคะ ก็การมีชุดหัวเสือมันแค่เริ่มต้น <laughs> แต่ว่าใครจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ ก็จะได้ใส่น้องสีเหลืองไป โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับหัวนะคะ ก็นี่ พอเรากดมาปุ๊บ หมวกของเราก็จะมาถูกรวบรวมไว้ที่นี่นะคะ เห็นไหมแบบกระดาษชุดหัวเสือ เราก็แค่กดเปลี่ยนแบบอย่างนี้ กดนะคะ กดเก็บภาพลักษณ์ไปนะคะ อันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนหมวกที่เราใส่อยู่ให้กลายเป็นหมวกที่เข้าเซตกับแฟชั่นของเรานะคะ อันนี้ทีมงานก็อธิบายคร่าวๆเนาะ ด้วยความที่ว่าโปรโมชั่นของเราเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้นะคะ ก็จะมีเขียนไว้ว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เข้าร่วมได้ อย่างผู้เล่นอยู่เซิร์ฟ Kirin ใช่ไหมคะ ก็ Kirin เนี่ยก็สามารถเข้าร่วมโปรโมชั่นได้ จะมีตั้งแต่ระยะเวลาไปจนถึงราคาแจ้งหน้าเว็บไซต์นะคะ ทีนี้นะคะโปรโมชั่นจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมกันบ้างนะคะ ในส่วนของกิจกรรมนะคะ ต้องบอกว่ากิจกรรมณขณะนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ 5 นะคะ ก็จะมีในช่วงของ4หัวข้อแรกนะคะ นั่นก็คือชิงตำราคูณ 2 นะคะ วันที่ 7-14 พฤศจิกายนนะคะ ก็เรียกได้ว่า 7 วันนะคะ 1 อาทิตย์ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ซึ่งตัวกิจกรรมเนี้ยจะจัดภายในเกมนะคะ เป็นกิจกรรมของระบบเกมนะคะ buff เร่งฝึกวิชา 100% นะคะ 7-14 เช่นกันนะคะ สามารถทำได้ตลอดทั้งวันเลย เป็นกิจกรรมในเกมเช่นกัน สืบสำนักนะคะ ก็คือสืบสำนักคูณ 2 ก็คือจะมีโอกาสที่เราจะได้รับไอเทมเนี่ยมากขึ้น 2 เท่านะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ วันที่ 15 ฟังดีๆนะคะ 15 พฤศจิกายนถึง 22 พฤศจิกายนนะคะ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถูกปล่อยไปนะคะ ตัวกิจกรรมนี้จะยังไม่เริ่มนะคะ เพราะว่ามันเริ่มวันที่ 15 นะคะ ก็เป็นกิจกรรมภายในเกมเหมือนกันค่าชีวาลุ้นรับเงินบนนะคะ คลิปที่แล้วที่เราได้มีทำการพูดไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นระยะเวลากิจกรรมนะคะ 7-14 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมภายในเกมเช่นกันนะคะ สามารถทำได้ทั้งวันเลย ผู้เล่นท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะอ่านรายละเอียดนะคะ สามารถกดคลิกเข้าไปดูได้เห็นไหม จะมีรายละเอียดแจ้งให้ทราบนะ กฎกติกาเงื่อนไขของกิจกรรมนะคะ พร้อมกับรูปภาพประกอบอย่างเข้าใจง่ายเนาะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมฝึกฝนวิชาเร็วขึ้น 100% เลยนะคะ โอเค เราย้อนกันกลับมานิดนึงนะคะสำหรับกิจกรรมโค้ดไอเทมนะคะ Kirin Fighting หรือว่ากิเลนสู้ๆ <laughs> สามารถเข้ามารับโค้ดได้ทาง inbox หน้า Facebook ของเรานะคะ โดยทักไปหาน้องๆทีมงาน แจ้งว่า ขอรับโค้ดนะคะเซิร์ฟเวอร์ 5 น้องทีมงานนะคะ ก็จะเอาโค้ดไอเทมให้กับผู้เล่นนะคะ ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยจนกว่าโค้ดของเราจะหมดนะคะนี่ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปรับนะคะ แน่นอนว่าสามารถเข้าไปรับได้ที่ Facebook ของเราอย่าลืมทัก inbox ไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องๆทีมงานเนี่ยเขาก็จะเอาโค้ดให้เลย ผู้เล่นก็สามารถเข้าไปเคลมได้ที่หน้า QB Zone นะคะ โอเค วันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะพูดอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวทีมงานเนี่ยก็จะมีรายละเอียดหน้าเว็บไซต์ให้เพื่อนๆได้อ่าน หรือว่าไหนๆก็ทักไปขอโค้ดแล้ว ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักหาน้องๆทีมงานใน inbox ได้เลยนะคะ ว่าอยากได้รายละเอียดกิจกรรมนี้จังเลย หรือว่าอยากได้รายละเอียดของโปรโมชั่นไหน เดี๋ยวน้องๆทีมงานเนี่ยก็จะส่งลิงก์ให้ผู้เล่นได้เลยทาง inbox นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ทีมงานก็คิดว่าคงจะไม่ยืดเยื้อเกินไปเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ